ลูฟี่ย่ำแย่สุดๆเลยเขากำลังหล่นจากเกาะโอนิงาชิมะนะครับซึ่งแน่นอนหากหล่นลงมาแล้วแล้วก็ตายยั้งเขียดแน่นอนแต่ด้วย skill ความเป็นพระเอกของเขายังไงพระเอกก็ต้องไม่ตายอยู่แล้วถ้าอย่างนั้นนะครับเรามาพูดคุยกันดีกว่าแล้วใครกันนะครับควรจะช่วยเหลือลูฟี่จากการที่เขานั้นกำลังหล่นลงไปนะครับสู่ท้องทะเล สวัสดีครับผมว่าใครที่ได้อ่านมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันสิบสาม นะครับก็คงจะรู้สึกตื่นเต้นนะครับว่าสถานการณ์ในตอนนี้มันจะเป็นอย่างไรกันแน่นะครับเพราะว่ามันพลิกไปพลิกมาซะเหลือเกินจากตอนแรกนะครับที่ลูฟี่ของเรานั้นดูจะเฉิดฉายแบบสุดๆเลยนะครับคือแบบแสงออร่าลงตัวแบบสุดๆเลยในตอนที่เขานั้นสามารถใช้ฮาคิราชันควบรวมกับฮาคิเกราะได้แต่ไปไปมาๆนะครับต้องพูดคำว่าอีกแล้วเหรอนะครับเมื่อลูฟี่ของเรานั้นพ่ายแพ้กับไคโดในรอบที่สามนี้และกำลังร่วงหล่นจากเกาะโอนิงะชิมะนะครับสถานการณ์มันดูย่ำแย่แบบสุดๆเลยซึ่งแน่นอนแหละว่าหากไม่ใช่พระเอกของเรื่องวันพีซนะครับตียังไงก็ต้องตายแน่นอนนะครับหล่นไปอย่างนั้นโอเคในวันนี้นะครับเราเลยจะมาพูดถึงประเด็นนี้นะครับว่าและใครกันนะครับจะเป็นคนช่วยเหลือลูฟี่นะครับให้รอดพ้นจากความตายครั้งนี้มาให้ได้โดยจะเป็นการวิเคราะห์นะครับสำหรับคลิปวันนี้แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มนะครับฝากเอื้อมนิ้วของท่านนะครับมากด subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆสำหรับการทำคลิปนี้ด้วยโอเคงั้นเราไปรับชมนะครับคลิปเนื้อหาคลิปนี้แบบจัดเต็มกันเลยดีกว่าสำหรับสถานการณ์ล่าสัตว์นะครับของวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันสิบสาม นี้นะครับหลังจากที่ลูฟี่ของเรานั้นดุ่มดาวดาวแต่ดีดุ่มดาวดาวนะครับในการต่อกรกับไคโดโดยการที่พี่แกนั้นมีท่าไม้ตายใหม่ในการต่อกรกับไคโดนะครับแล้วก็ลูฟี่ของเรานั้นก็กลายเป็นเด็กเห่อฮามอยในทันทีนะครับโดยพี่แกนั้นก็จะใช้นะครับรูปแบบการโจมตีนี่แหละการควบรวมฮาคิเกราะกับฮาคิราชันในการโจมตีใส่ไคโดโดยตอนแรกนั้นลูฟี่นั้นนะครับก็สามารถยำใหญ่ใส่กระเทียมเยอะๆนะครับใส่ในตัวไคโดแบบกระหน่ำมากๆเลยไคโดนั้นก็ลงไปนอนกองกับพื้นนะครับด้วยรูปแบบการโจมตีสุดกำลังนะครับของลูฟี่ก็เล่นเอาลูฟี่ของเรานะครับพกความมั่นใจเต็มร้อยนะครับยืดอกพกถุงเลยพี่แกว่าพี่แกนั้นนะสามารถต่อกรกับไคโดตัวตัวได้แน่นอนเลยบอกให้รอกับโซโลนั้นแบบลงไปก่อนเดี๋ยวผมเนี่ยจัดการเองเดี๋ยวเฮียจัดการเองและในท้ายที่สุดแล้วนะครับพี่แกนั้นก็จมกองตีนนะครับของไคโดเป็นที่เรียบร้อยแล้วและถูกไคโดนั้นนะครับฟาดเปรี้ยงนะครับหล่นลงนะครับจนตัวปราสาทโอนิงาชิมะและกำลังร่วงหล่นลงสู่ท้องทะเลแน่นอนโดยก่อนที่จะร่วงนั้นนะครับไคโดก็บอกเลยแหละครับว่าเขาน่ะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันจะเกิดแบบนี้และเขารู้ด้วยแหละครับว่าลูฟี่นั้นนะครับก็คือเป็นคนที่เหลิงไปหน่อยนะครับเมื่อได้ท่าไม้ตายแรงๆมาเนี่ยก็ดันลืมตัวนะครับก็เหมือนประมาณแบบด่าลูฟี่เลยครับเองเนี่ยอย่าคิดว่าเองจะทำอย่างนี้ได้หน่อยเลยและเขานะครับก็ดับความฝันนะครับของทุกคนว่าลูฟี่นั้นจะเป็นคนที่กอบกู้ประเทศวาโนะนะครับแล้วก็ลูฟี่ก็หล่นไปอย่างที่เราเห็นเลยประเด็นสำคัญที่ผมพูดมาเลยแหละครับว่าแล้วใครกันจะช่วยเหลือลูฟี่ให้รอดพ้นจากความตายนี้เพราะตามหลักแล้วหากลูฟี่หล่นลงไปในทะเล ตียังไงก็ตายนะครับไม่รอดแน่นอนเนาะแต่ว่าด้วยความเป็นพระเอกของเรื่องมันต้องรอดนะครับและใครกันจะเป็นคนช่วยเหลือนะครับโอ้โหตอนนี้ก็คือมีหลายความคิดเห็นเลยเนาะอย่างหลักๆเลยนะครับถ้าพูดถึงว่าความเป็นไปได้มากที่สุดเลยตัวละครตัวไหนน่าจะมาช่วยเหลือโดยส่วนตัวคิดว่าเป็นทางด้านของยามาโตะลูกสาวแสนน่า love น่ารักนะครับของไคโดนะครับที่ทรยศพ่อของตนเองเพราะถ้าหากเราดูมาตั้งแต่แรกเลยนะครับยามาโตะเปิดตัวมาก็เข้าข้างฝั่งลูฟี่แล้วหนึ่งและก็มีการปูมาโดยตลอดเลยอย่างตอนที่ว่ายามาโตะนั้นนะครับปะทะกับซาสกิมันก็จะมีฉากหนึ่งนะครับที่ยามาโตะนั้นแยกเขี้ยวออกมานะครับเหมือนจะแปลงร่างซึ่งก็น่าจะเป็นนะครับผู้กินพลังผลปีศาจสายโซออนด้วยเช่นกันหลายคนจะสงสัยว่าแล้วจะพูดทำไมล่ะยามาโตะนะครับเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจสายอะไรก็มันมีความสำคัญเลยก็คือหากยามาโตะนั้นเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจที่สามารถบินได้ก็แปลว่าเธอนั้นก็สามารถไปรับในตัวของลูฟี่ได้ด้วยเช่นกันไงก็ก่อนหน้านี้จะเห็นว่ายามาโตะมักจะถามสถานะของลูฟี่ตลอดเลยว่าตอนนี้ลูฟี่เนี่ยปะทะกับพ่อตนเป็นอย่างไรบ้างแล้วและเธอนั้นนะครับก็ดูจะเป็นห่วงนะครับและเธอก็บอกเองเลยแหละว่าเธอนั้นนะครับจะเป็นคนไปช่วยเหลือลูฟี่เองในการต่อสู้ซึ่งหากลูฟี่หล่นลงไปแบบนี้นะครับเราอาจจะได้เห็นนะครับการเปิดตัวพลังผลปีศาจของเธอก็เป็นไปได้ซึ่งหลายคนตอนนี้ก็คือเกรงไว้ว่ามันจะเป็นผลปีศาจอะไรหรอคือตอนแรกนะครับหลายคนก็เกรงว่าก็น่าจะเป็นพวกไดโนเสาร์หายากสักอย่างนึงนั่นแหละก็มันตีมพวกพวกของไคโดใช่ไหมแต่ตอนนี้นะครับเมื่อมีการเปิดเผยว่าพลังผลปีศาจของไคโดนั้นมันคือพลังผลปลาคือจริงๆเป็นปลานะครับถึงจะเหมือนมังกรนะคือจึงทำให้นะครับผลปีศาจมังกรที่ว่างอยู่ในตอนนี้ไม่แน่เหมือนกันนะอาจจะไปตกนะครับที่ยามาโตะก็เป็นไปได้หรือถ้าไม่ใช่มังกรก็น่าจะเป็นพลังผลปีศาจสักผลหนึ่งที่สามารถเป็นปีกบินได้นะครับเพราะว่าสถานการณ์ในตอนนี้มันไม่มีใครเลยนะครับที่จะสามารถไปช่วยในตัวของลูฟี่ได้แต่ก่อนอื่นเลยนะครับหากไม่ใช่ยามาโตะและเป็นใครล่ะจริงๆมันก็ยังมีคนบินได้นะครับที่จะสามารถไปช่วยได้ก็คงไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือเดอะแบกนะครับมาโก้ของเรานั่นเองแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับว่ามาโก้จะไปช่วยลูฟี่ได้อย่างไงเพราะตอนนี้นะครับติดศึกการต่อสู้นะครับไม่ว่าจะเป็นควีนกับคิงอยู่และพี่แกนั้นก็พูดเองเลยแหละครับว่าการปะทะกับคนที่มีค่าหัวระดับพันล้านสองคนพร้อมกันเป็นอะไรที่แย่มากๆและร่างกายสภาพตอนนี้ของพี่แกนั้นนะครับมันก็ลำบากสุดๆเลยไหนยังมีเจ้าเปโรเปโร่นะครับในการแอบเฝ้ามองอยู่นะจ๊ะอีกนะครับจึงไม่ใช่เรื่องง่ายๆด้วยเช่นกันการที่ว่ามาโก้นั้นนะครับจะปลีกตัวออกมาในการช่วยเหลือนะครับทางด้านของลูฟี่ก็อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าหวยในตอนนี้นะครับมันเลยน่าจะไปตกนะครับอยู่ที่ยามาโตะมากกว่านะครับแต่มีอีกสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่หลายคนนั้นอาจจะลืมไปก็คือประเด็นของโมโนสุเกะนั่นเองนะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าโมโนสุเกะนั้นมีผลปีศาจเป็นผลสมายนะครับที่ถูกสร้างมาด้วยสุดยอดนะครับก็คือนักวิทยาศาสตร์อย่างดรเวก้าพังนะครับโดยการเอาสายเลือดนะครับก็คือมีความเกี่ยวข้องกับสายเลือดนี่แหละของไคโดนะครับมาสกัดเป็นผลปีศาจนี้ซึ่งถึงแม้ในตอนนี้โมโนสุเกะนั้นนะครับจะยังไม่สามารถเป็นมังกรเต็มตัวนะครับเป็นปลาไหลนะครับเหมือนที่หลายคนนั้นมักจะแซวกันก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าทางด้านของโมโนสุเกะนั้นนะครับก็คงคิดว่าตนเองนั้นควรจะทำประโยชน์ให้กับลูฟี่ให้ได้เสียทีเพราะในศึกครั้งนี้นะครับพูดตามตรงเลยนะพี่แกนั้นแทบไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับหากพลังผลปีศาจของพี่แกนั้นนะครับจะสามารถอีโวไป ให้คล้ายคลึงกับมังกรของไคโดได้นะครับมันก็คงหนนี้นี่แหละและแน่นอนแหละครับว่าหากโมโนสุเกะนั้นขึ้นไปนะครับในการไปต่อกรกับไคโดก็คือช่วยลูฟี่และพาขึ้นไปในการต่อกรกับไคโดใหม่คิดดูแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเมื่อลูกชายคนหนึ่งนั้นที่แบบไม่ได้เก่งอะไรเลยแต่เมื่อพัฒนานะครับผลปีศาจของตัวเองไปจุดนั้นและต้องแก้แค้นนะครับให้กับผู้เป็นพ่อของตนเองอย่างโคสุกิโอเด้งคงจะเป็นเนื้อเรื่องนะครับที่โคตรละครละครไทยนะครับแต่เป็นละครไทยที่พวกเรานั้นอยากจะรับชมจริงๆเพราะว่ามันคงเป็นการล้างแค้นนะครับที่โคตรสนุกเลยในเรื่องวันพีชส่วนประเด็นที่ว่านะครับหล่นไปแล้วก็เหมือนกับว่ามีคนไปรอรับอยู่ข้างล่างอาจจะเป็นแบบคนเพิ่งมาอะไรคนจะตีว่าเป็นผมแดงแชงคูดหรือจะเป็นซาโบที่ปรากฏมานะครับประเด็นพวกนี้เนี่ยผมไม่ค่อยให้น้ำหนักมากสักเท่าไหร่นะครับเพราะผมเชื่อว่าในศึกนี้นะครับจะเป็นศึกที่ลูฟี่นั้นจะต้องพัฒนาหรือ อีโวตัวเองขึ้นไปมากกว่านี้นะครับการที่ได้คนเก่งๆมาช่วยเนี่ยบางทีแล้วนะครับมันจะเป็นการลดทอนบทของเขาไปนะครับจึงคิดว่าก็ไม่น่าใช่เนาะแต่เราก็ต้องไปรอดูแหละครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเนื่องด้วยว่าอาทิตย์หน้ามันงดไงก็ต้องรออีกนะครับในอาทิตย์ถัดไปนะครับว่าสถานการณ์จะเป็นเยี่ยงไรและเหมือนเดิมหากใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook Fanpage ของผมนะครับหรือแอป Bilibili ก็สามารถรับชมได้ทุกช่องทางเลยและเพื่อนๆคิดว่านะครับใครกันจะเป็นคนช่วยเหลือลูฟี่ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้แล้วกันเนาะเพราะผมว่าจริงมันก็น่าจะมีไอเดียที่มันดีกว่านี้นะครับว่าใครกันจะช่วยเหลือลูฟี่ก็ลองคอมเมนต์มาเนาะและอยากรับชมอะไรก็คอมเมนต์มาด้วยเช่นกันอ่านเสมอนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ